สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยครอบครัวอบอุ่น และวันนี้คุณครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆนะคะ ชื่อว่ากิจกรรม Finger Family ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกระดาษ A4 ดินสอ และสีเทียนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆวางมือลงบนกระดาษ A4 สีขาว และใช้ดินสอ วาด ตามมือตัวเองเลยค่ะเด็กๆ ค่อยๆทำนะคะ ลูกไม่ต้องรีบ ตอนที่2เราก็จะมาเริ่มตกแต่งนิ้วมือ ทีละนิ้วนะคะ นิ้วแรก นิ้วโป้งนะคะ เราจะตกแต่งให้เป็นคุณพ่อนะคะ Father คุณพ่อ วาดตา วาดคิ้ว วาดจมูก วาดปาก เห็นไหมคะ เป็นรูปร่างหน้าตาของคุณพ่อแล้ว คุณพ่อยิ้มสวยเลย เราก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะลูก ตามจินตนาการของเรา พยายามใช้จินตนาการของตัวเองนะคะลูก ค่อยๆฝึกฝนทีละนิดนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะคุณพ่อ ต่อไป จะเป็นคุณแม่นะคะ Mother คุณแม่ เราทำคุณแม่สวยๆนะคะ ตกแต่งใบหน้า ทรงผมคุณแม่ให้สวยๆ คุณแม่ก็จะมีผมยาวนิดนึง เห็นไหมคะ เราค่อยๆตกแต่งนะคะลูก ใส่ตาให้คุณแม่ด้วย วาดตา วาดคิ้วให้คุณแม่นะคะ จมูก และวาดปากคุณแม่นะคะ คุณแม่ยิ้มสวยเหมือนเดิมไปเราจะวาดพี่ชายนะคะ พี่ชายวาดสมมติให้พี่ชายก่อน วาดหู วาดตาให้พี่ชายด้วยนะคะ วาดคิ้ว วาดจมูก และวาดปากค่ะ พี่ชายยิ้มหล่อๆเลย เห็นไหมคะ เด็กๆค่อยๆฝึกวาดนะคะลูก เราได้คุณพ่อคุณแม่และพี่ชายแล้วนะคะ เด็กๆจ๋า นิ้วต่อไป เราจะวาดพี่สาวกันนะคะ พี่สาวเป็นเด็กผู้หญิง ผมก็จะยาวสักนิดนึงนะคะลูก เด็กๆค่อยๆวาดนะคะ พยายามใช้จินตนาการของตัวเองดู วาดตาวาดคิ้วให้พี่สาวด้วยนะคะ วาดจมูกและวาดปากให้พี่สาวด้วย เห็นไหมลูก ตกแต่งให้สวยงาม ต่อไปเป็นน้องสาวคนเล็กสุดเลย นิ้วก้อยนะคะ น้องสาวมีผมสองข้างนะคะ ผมแกะสองข้างเลย ผูกผมสวยน่ารักสองข้างเลยเห็นไหมคะลูก มีตา มีคิ้ว มีจมูก และมีปากยิ้มสวย ใส่เสื้อให้น้องสวยๆด้วยนะคะ เด็กๆวาดได้ตกแต่งได้ตามที่เด็กๆต้องการเลยนะลูกนะ หลังจากนี้เราวาด บ้านให้อยู่ตรงกลางเลยนะคะ เป็นศูนย์รวมของสมาชิกในครอบครัวทุกคนนะคะ สมาชิกในครอบครัวของเราก็จะมีคุณพ่อ คุณแม่ พี่ชาย พี่สาว และน้องสาวใช่ไหมคะลูก สมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เป็นครอบครัวอบอุ่นใช่ไหมคะ ตอนต่อไป ให้เด็กๆระบายสีตกแต่ง คุณพ่อ คุณแม่ พี่ชาย พี่สาว และน้องสาวให้สวยงามนะคะ ตอนนี้เรา ระบายสีผมให้คุณพ่อนะคะ ผมคุณพ่อสีดำ เวลาเด็กๆระบายสีผม ให้เด็กๆระบายสีดำนะคะลูก ส่วนเสื้อของคุณพ่อคุณแม่ พี่ชาย พี่สาว และน้องสาว เด็กๆจะระบายสีอะไรก็ได้นะคะ ให้เด็กๆเลือกใช้สีที่เด็กๆชอบ ค่อยๆระบาย ตกแต่งให้สวยงามนะคะเด็กๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กิจกรรม Finger Family ของเรา เด็กๆเห็นไหมคะว่า Family ครอบครัวของเราประกอบไปด้วยใครบ้าง มี Father คุณพ่อ Mother คุณแม่ Brother พี่ชายน้องชาย และ Sister พี่สาวน้องสาว เด็กๆจ๋าครอบครัวอบอุ่น ครอบครัวที่น่ารัก การที่เราเป็นสมาชิกที่น่ารักของครอบครัว เด็กๆจะต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ และเป็นเด็กดีที่น่ารักของทุกๆคนในครอบครัวนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ